คืนนั้น บนภูเขาผีดิบ ลมมันเย็นยะเยือกจนจับขั้วหัวใจ ฉันเดินตามเพื่อนเข้าไปในป่าลึก ทั้งที่รู้ว่ามีเรื่องเล่าแปลกๆ แน่ใจนะว่าจะไปต่อ ฉันถามเสียงสั่น อย่ากลัวนะ แค่เรื่องเล่า เพื่อนตอบพลางหัวเราะ ทันใดนั้น เราก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม กลับไป เสียงมันแหบพร่าเหมือนคนแก่ ขนลุกซู่ เราหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เห็นใคร เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม ฉันถาม เพื่อนทำหน้าซีด คงคิดไปเองมั้ง เราเดินต่อไปอีกหน่อย ก็เจอกับศาลเก่าๆ ทรุดโทรม มีผ้าแดงผูกอยู่เต็มไปหมด อย่าไปยุ่งเลยดีกว่า ฉันเตือน แต่เพื่อนไม่ฟัง เดินเข้าไปใกล้ แล้วเอื้อมมือไปแตะผ้าแดงผืนหนึ่ง ทันทีที่แตะ อากาศก็เย็นลงกว่าเดิม แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นใกล้หู พวกแกต้องอยู่ที่นี่ เราวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เหมือนวิ่งวนอยู่ที่เดิม ยิ่งวิ่งก็ยิ่งมืด ยิ่งได้ยินเสียงกระซิบชัดขึ้นเรื่อยๆ ภูเขาผีดิบ มันไม่ได้มีแค่เรื่องเล่า มันมีอะไรมากกว่านั้น และมันต้องการเรา